บริษัทเราชื่อบริษัท ZIGA Innovation จำกัดมหาชนนะครับคำว่า Innovation คือการแสวงหาธุรกิจใหม่ๆ ที่เป็น Blue Ocean ธุรกิจที่มีกำไรในบริษัทนะครับการลงทุนในเหมืองบิตคอยน์ก็เช่นกัน เรามองว่าการลงทุนในเหมืองบิตคอยน์เนี่ยเป็นธุรกิจ tech ที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุด นะครับก็คือการลงทุนในเหมืองนะครับเราจ่ายพลังงานไฟฟ้า แล้วได้ผลตอบแทนเป็นเรื่องของบิตคอยน์ นะครับตัวนี้เราก็มองว่าเป็นจิ๊กซอว์ตัวแรกที่จะนำพาบริษัท ไปสู่ ธุรกิจอื่นๆนะครับที่ทำให้เราจาก ZIGA นะครับเพิ่มธุรกิจจากเหล็ก แล้วก็ transform ไปเป็นตัว tech ได้ครับ ในสิ้นไตรมาสหนึ่งเรามีอยู่ สี่ร้อย และปัจจุบันเองเนี่ยเราก็ได้รับหุ้นกู้นะครับเงินจากการลงทุนจากนักลงทุนที่ให้ความสนใจประมาณสักเกือบสองร้อยล้านนะครับตัวนี้เองก็เราก็จะเริ่มลงทุนต่อจาก สี่ร้อย ตัวแรกนะครับในเฟส ที่สองเนี่ยคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณไตรมาสที่สองหรือต้นไตรมาสที่สามประมาณแถวๆนี้นะครับอีกสัก ประมาณสักสองร้อยกว่าตัวนะครับในไตรมาสสองหรือไตรมาสสามนี้ก็น่าจะเห็นเป็นรูปธรรมครับ ครับก็ถือโอกาสขายของนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ZIGA เองเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เหล็กนะครับในกลุ่มของ steel เราเองมีผลิตภัณฑ์เหล็กที่ไม่ต้องทาสีในแบรนด์ ZIGA อย่างที่สองก็คือตัวท่อระบายไฟแบรนด์ไดว่าสองแบรนด์นี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นรายได้หลักปัจจุบันของทางบริษัท หลังจากที่เหล็กไม่ต้องทาสีกันสนิมแล้วเนี่ยยังไงเวลาเชื่อมเหล็กเองก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นประเภทเดียวกัน ต้องการสีที่ต้องตอบโจทย์ในกลุ่มเหล็ก P-Zinc เหล็ก ZIGA นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์สี ZIGA ปีนี้เราเองนอกจากผลิตภัณฑ์ สอง สาม สี่ อย่างเนี่ยนะครับแล้วก็มีปลั๊กมีอะไรต่างๆ ที่ของทาง ZIGA ออกมา นอกจากตัวนี้แล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่จะเพิ่ม value ให้กับทางบริษัทก็คือกลุ่มเหล็กนะครับก็คือเหล็กพวกผลิตภัณฑ์ท่อประปาเราคิดว่าประมาณไตรมาสสามตรงนี้น่าจะออกมาตามไทม์ไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าปีนี้เราเองก็บริษัทก็จะเติบโตในกลุ่มเหล็กเองก็เติบโตนะครับแต่อย่างที่ผมเรียนนะฮะคนให้ประเด็นความสำคัญ ความสนใจเรื่องกลุ่ม tech มากกว่า เพราะเนื่องจากอย่างที่ผมเรียนว่ามันเป็นกลุ่ม Blue Ocean นะครับ แล้วก็เราเองก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ ZIGA เองก็ ทีมผู้บริหารทำงานอย่างตั้งใจและจริงจังนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนักลงทุนที่ให้ความสนใจในตัวบริษัทนะครับ New S Curve ที่เราลงทุนอยู่เนี่ยก็จะเป็นรูปธรรมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเรามีการลงทุนไม่ได้แค่เหมืองบิตคอยน์เรามีการลงทุนในทุกๆทางทุกๆด้านแต่เนื่องจากบริษัทเราเองอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ข่าวแต่ละสิ่งแต่ละอย่างในการนำเสนอเนี่ยมันมีเรื่องของกฎระเบียบการเข้าถึงของตัวข้อมูลและข่าวสารต้องเท่าเทียม นะครับก็ขอฝากหุ้น ZIGA เอาไว้ให้กับนักลงทุนนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ